ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วใครยังไม่มีไอเดียของขวัญน่ารักน่ารัก ลองทำช่อเครื่องเขียนแทนช่อดอกไม้กัน พอถึงวันวาเลนไทน์หลายคนคงได้ดอกไม้เป็นของขวัญ สมัยเรียนเราก็เคยได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นช่อดอกไม้เล็กๆ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดไม้กับปากกาให้หมดเลยนะ ส่วนปากกาที่ใช้ก็ของแบรนด์ควอนตัมเลย สีหวานน่ารักมาก แถมมีหมึกหลายสีให้เลือกด้วย ช่อดอกไม้ที่ได้มาเป็นดอกไม้สด เราก็เลยตั้งใจว่าจะทิ้งไว้จนแห้งจะได้เก็บน้องไว้ทั้งช่อ ก็เลยเอาวางไว้ในห้องนอน ไม่กี่วันดอกไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี เราก็คิดว่าน้องคงแห้งตามปกติ ขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียงไล่ระดับกันไปนะ แต่พอเช้าวันถัดมาเราเห็นตัวอะไรดุกดิกอยู่บนพื้นใกล้ๆกับช่อดอกไม้ พอไปดูใกล้ๆ น้องกลายเป็นหนอนนะทุกคน คือที่เห็นเปลี่ยนสีจริง ๆ คือน้องเป็นหนอน ตั้งแต่นั้นมาคือถ้าเราได้ดอกไม้สด เราก็จะเก็บเอาไว้แค่ดอกเดียวแล้วก็ทับใส่สมุดเอา หรือว่าถ้าต้องให้ของขวัญใครเนี่ย เราก็เปลี่ยนไปให้ของใช้แทน อย่างช่อเครื่องเขียนเนี่ยเราก็ทำเป็นของขวัญบ่อยมาก เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ